ขอบคุณในหลายที่ติดตามกันเบิ่งแย่งกันให้กำลังใจกัน ข้างซื้อไอ้เนี่ย สองก่อนผ่านพ้นลงไปนะครับผลงานก่อนล่ำของอาจารย์สลาคุณวุฒิและกับคุณพ่อสายทองชัยโกศ ศรีจันทร์มีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง ครูบาอาจารย์ ได้เขียนกอล่ำให้หลาย หลายเพลงหลายก่อน นะครับยังแต่ของอาจารย์บิ๊กบทท่านได้ล่ำอยู่แล้วก็ของอีพอวีกับเสียงอีพอวีเขียนให้ล่ำอยู่ต้องครบกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวฝากก่อนล่ำก่อนนี้ก่อนต่อไปผมว่าล่ำหลายศิลปินหลายคนเนาะนะครับอาจจะอาจล่ำมีจักกลอนสองกลอนกับเสียงหาหมองลง อาจารย์เฉลิมพลมลคำเขียนกอลัมน์ก่อนนี้ให้ซื้อก่อนล่ำว่าหนุ่มอุบลคนพิบูลมังสาหาร ศรีจันทร์คนเดิมศรีจันทร์คนเก่าลูกหลานบุเจ้าเชี่ยไว้คือเก่าเด้อพี่น้องครับ เป็นล่ำแหล่ครับเอามาลูกพี่เฮาส่งมาเลยครับ โอ้ยมักตอนพาลูกนั่งโอ้ลูกขึ้นยืนนี่ไหนโอ้ลูกนั่ง ขอบคุณครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ วันนี้ภูมิมอยออนทัวร์รถแห่ภูมิมอย ได้สร้างน้ำกระทำบุญ ได้จัดงาน เปิดโตเพลงใหม่น้ำใจช้ำลำดวนวาน ภายใต้การสังกัดดูแลของจอนนี่มิวสิก เฮ้ยมีแต่พีตะนองกันในวงการเฮาหาแข้งบางแง่กันได้พี่น้องเด้อ จากพุทธมโพที่กำเนิดบ้านพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีลูกพ่อใหญ่ไหลแม่ใหญ่สุวีอาชีพเคยมีทำไรทำนาอายุสิบแปดปีไปเรียนลำกลองซิ่งย้อนใจหักจริงๆดนตรีเสียงกลองได้ไปเป็นศิษย์ของอาจารย์สายทองผู้ให้ทำนองลำร้องใส่แคนมีแฟนคอยเชียร์มากหน้าหลายตา โอ้โอ้ โอ้ มีแฟนคอยเชียร์มากหน้าหลายตาลำซิ่งพัฒนามันลำมวนพะโลคู่กับหมอลำสาวบัวพันนมโต ออกคอนเสิร์ตโชว์ผลงานเพลงมากมายถ้าไม่ได้พบนายคงไม่มีวันนี้ต้องขอบคุณอิลีครับนายห้างทวีชัยจ่าโทนคนโก้ผู้ที่เป็นสายใยช่วยเชียร์ฝากให้คนหูจักบักศรีจันทร์ในเมื่อความฝันนั้นเป็นความจริง โอ้ ในเมื่อความฝันนั้นเป็นความจริงหนุ่มหมอลำกลอนสิ่งเด็กบ้านนอกของนาไปออกทีวีคนหัวจักหน้าตาได้ถือว่าเป็นบุญเฮานอบ่ลืมพระคุณแฟนแฟนทุกท่านที่ติดตามผลงานซื้อแผ่นซีดีอีกทั้งแฟนคลับที่อยู่หน้าเวทีเจอกันทุกปีก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่วันเริ่มจนถึงวันนี้ขอบคุณน้องพี่ที่สนับสนุนสิบนิ้วสีจันทร์ขอกราบขอบพระคุณ ในอ้อมแขนแสนอบอุ่นที่แฟนเป็นกำลัง ใจ มันสิบหลายก่อนโพด เอาเจ้าก่อนหนึ่งก็พอแล้วเนาะ ฟ้าไกลดินครับฝากคอลัมน์ ชุดเก่าๆของพี่แดงจิตรกร ท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอครับ ฟ้าไกลดินครับ เหนือดินกับฟ้า ที่เป็นชาวนาบางอาจคิดมารักเจ้าต้องเป็นเช่นฟ้าแล้วมาคุกเข่าให้ดินชมเงาชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เราจวนทวิน ดอกให้ดินคิดว่าทุกพินมีใจ เหลือตัวไม่มองดู เงาหมายเจ้าฟ้ามาครองได้ ดินเฝ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ ไปไกล ความสิ่งแนวดินตามนี้กับอยู่แล้วแนวฟ้าพัดสูงไอ้สิมุงดึงทั้งมา ปัญญาว่าเอามาได้ตัวไอ้คือเบิดคานังเป็นฟ้าคุ้มค่ากันกัน นับวันยิ่งหมอเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกันสอนอาญาติกานาวัน น้ำกับน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หายเมื่อเจ้าผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชยที่มองเจ้าเดินไกลตา ไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้ ย ก้อนดินเฉยเฉย ก็ ก็กินน้ำตา ที่กระพาขดุงกับขาบ้านเดินให้คนอย่างลงทั้งสุขเมาสนีแต่พี่บ่ต้องพูดพ่อน้อยจึงจะคอยคิดถึงคุณป่าสาลาเวหารสุขสมยามาลงสู่พื้นดินสิบแปดเพียงสี ไปดีเถิดฟ้า ที่หมดปัญญาจะได้ลองมาเคียงไกล ขอบคุณที่การครั้ง เจ้าน้องหนึ่งมาร่วมเคียงยินได้ พอเช้า มาไกล ไม่นินทาฟ้า ถ้าเอ่ยคนเคยเคียงไกลถ้าเอ่ยคนเคยเคียงไกลยังมีใจใจไอ้ก็ว่าเขามันเป็นคือดินและฟ้าคุณค่าอยู่กัน วันเจ้าเลยใจพี่ใจดีแล้วพี่ไม่เคยว่าแค่แล้วแล้ว กับบุญแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณศิลปินดังมาผ่อนหาหันไหนโอ้ยผมซึ้งเป็นเกียรติหลาย ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณในหลายครับ ศิลปินยังอีกหลายเกรงใจศิลปินผู้นางฐานนางค่อยนางรอ เทวดากระเหี่ยวเลยเด้บาทนี่ <laughs> เด่นชัยวีสีก็จะเอาไว้ซ้ำนี่ละ โอ้ย เรากืนผมไปเครื่องโตแล้วล่ะ <laughs> เด่นชัย <laughs> เอาขออวยพรให้ คุณภูมิภูมิมอยนะครับระบบแสงเสียงภูมิมอย แล้วก็รถแห่ภูมิมอยนะครับเจ้าภาพใหญ่ใจดีก็ขอให้มีความสุขหลายๆในวัน ทำบุญวันนี้นะครับขอให้เจริญเจริญรุ่งเรื่องรุ่งเรื่องร่ำรวยร่ำรวยเด้อเสียภูมิมอยเด้อขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องแฟนๆครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ